ครับคริสต์ถึงคุณพลังคริสต์เพิ่มพลังคุณนะครับวันนี้เราสมโภชนักบุญเปโตรและเปาโลนะครับศิลาค้ำยันความเชื่อและเปลวไฟแห่งการประกาศข่าวดีครับพี่น้อง ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คริสต์ถึงคุณพลังคริสต์เพิ่มพลังคุณนะครับเป็นประจำอย่างนี้ทุกวันศุกร์นะครับวันนี้มาเร็วสักเล็กน้อยนะครับแต่ทุกวันเราจะเจอวันศุกร์ 2 ทุ่มนะครับนี่เรามีกราฟิกใหม่ให้พี่น้องได้เห็นชัดแต่ว่าวันนี้พอดีช่วงเย็นพ่อมีภารกิจนะครับก็เลยขออนุญาตมาเจอกันเร็วหน่อยกันแบบสดๆนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่เข้ามาพบพ่อแบบสดๆตอนนี้ก็ ถือว่าแสดงความยินดีกับท่านด้วยนะครับ <laughs> แต่ว่าท่านใดที่มารับชมเวลาหลังก็ไม่ต้องเสียใจน้อยใจไปนะครับเพราะว่าเราก็มาไตร่ตรองพระวาจาของพระเป็นเจ้าด้วยกันประจำวัน อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ 29 มิถุนายน จริงๆ 29 มิถุนายนตรงกับวันไหนเราก็จะสมโภชนักบุญเปโตรและเปาโลนะครับ แต่ว่า ปีนี้นะครับก็มาตรงกับวันอาทิตย์พอดีก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้มาไตร่ตรองพระวาจาร่วมกันนะครับ โอกาสสมโภชนักบุญเปโตรและเปาโลครับ และพระสารวันนี้ที่เราจะมาไตร่ตรองร่วมกันมาจากพระสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิวบทที่ 16 ข้อ 13 ถึง 19 ครับ เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จมาถึงเขตเมืองซีซาริยาแห่งฟิลิปและตรัสถามบรรดาศิษย์ว่าคนทั้งหลายกล่าวว่าบุตรแห่งมนุษย์เป็นใคร เขาทูลตอบว่าบ้างกล่าวว่าเป็นยอห์นผู้ทำพิธีล้างบ้างกล่าวว่าเป็นประกาศกเอลียาบ้างกล่าวว่าเป็นประกาศกเยเรมีหรือประกาศกองค์ใดองค์หนึ่ง พระองค์ตรัสกับเขาว่าท่านล่ะคิดว่าเราเป็นใคร ซิโมนเปโตรทูลตอบว่าพระองค์คือพระคริสตเจ้าพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงชีวิต พระเยซูเจ้าตรัสตอบเขาว่าซิโมนบุตรของยอห์นท่านเป็นสุขเพราะไม่ใช่มนุษย์ที่เปิดเผยให้ท่านรู้แต่พระบิดาเจ้าของเราผู้สถิตในสวรรค์ทรงเปิดเผย เราบอกท่านว่าท่านคือศิลาและบนศิลานี้เราจะตั้งพระศาสนจักรของเรา ประตูนรกจะไม่มีวันชนะพระศาสนจักรได้ เราจะมอบกุญแจอาณาจักรสวรรค์ให้ทุกสิ่งที่ท่านจะผูกบนแผ่นดินนี้จะผูกไว้ในสวรรค์ด้วย ทุกสิ่งที่ท่านจะแก้ในแผ่นดินนี้ก็จะแก้ในสวรรค์ด้วย พระวาจาของพระเจ้า ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด เชิญชวนพี่น้องนะครับได้เขียนพระวาจาวลีที่ประทับใจครับและก็แบ่งปันข้อคิดจากพระวาจาวันนี้ด้วยกันในกล่องคอมเมนต์นะครับไม่ว่าพี่น้องจะรับชมไลฟ์สดหรือว่าย้อนหลังก็ตามทีหรือว่าจะผ่านทาง YouTube หรือ Facebook คริสต์สร้างสรรค์ก็ตามทีนะครับเชิญชวนทุกท่านได้ไตร่ตรองพระวาจาด้วยกันในโอกาสสมโภชนักบุญเปโตรและเปาโลเลยครับ พี่น้องครับเราก็ฉลองสมโภชโอกาสพิเศษในวันอาทิตย์เนี่ยติดต่อกันมาหลายสัปดาห์แล้วใช่ไหมครับตั้งแต่ท่านไล่ไปตั้งแต่วันอีสเตอร์วันสมโภชปัสกานะครับ40วันคือวันสมโภชพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์ และก็สมโภชพระจิตเจ้าสมโภชพระตรีเอกภาพสมโภชพระวรกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าจริงๆถ้าวันนี้มันตรงกับวันธรรมดาเราก็จะไม่ได้มาสมโภชหรอกแต่บังเอิญว่า29 มิถุนายน 2025 มาตรงกับวันอาทิตย์ก็เลยมีการสมโภชใหญ่อีก1วันนั่นก็คือสมโภชนักบุญเปโตรและเปาโลสองอัครสาวกผู้ยิ่งใหญ่ผู้เป็นดังเสาหลักของพระศาสนจักรให้ยังคงตั้งมั่นอยู่ได้จวบจนทุกวันนี้นะครับ พี่น้องที่รักครับ พ่อเชื่อว่าพี่น้องที่ เข้ามารับชมอยู่ทุกท่านในที่นี้ไม่มีใครเกิดทันนักบุญเปโตรและเปาโลเลยนะครับแน่นอนนะครับแม้ว่าเราจะรู้จักชื่อเสียงเรียงนามของท่านเป็นอย่างดีก็ตามทีนะครับบางท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะท่านทั้งสองก็เป็นแค่บุคคลสำคัญท่านหนึ่งในประวัติศาสตร์ของศาสนาจักรซึ่งก็ไม่ผิดที่จะคิดอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วชีวิตของท่านทั้งสองนะครับเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับความเชื่อของเราคริสตชนแต่ละคนอย่างลึกซึ้งทีเดียวครับพี่น้องวันนี้พ่ออยากจะชวนทุกท่านนะครับมาหาคำตอบด้วยกันนะครับว่าอะไรที่ทำให้ชาวประมงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง กับผู้เบียดเบียนคริสตชนอย่างหนักอีกคนหนึ่ง กลายมาเป็นสองเสาหลักที่ค้ำจุนพระศาสนจักรมาได้กว่า 2,000 ปีแล้วนะครับแล้วก็จะยังคงอยู่สืบเนื่องกันต่อไป พระสารวันนี้นะครับพี่น้องเราได้ฟังบทสนทนาของพระเยซูเจ้ากับบรรดาศิษย์ใช่ไหมครับพระองค์ถามคำถาม2ข้อข้อแรกบอกว่าคนทั้งหลายกล่าวว่าบุตรแห่งมนุษย์เป็นใครก็คือจะบอกว่า คนทั่วไปเนี่ยเขาคิดว่าเราเป็นใครนี่ พระองค์ก็เรียกแทนตัวเองว่าบุตรแห่งมนุษย์นะครับคำตอบก็หลากหลายเลยทีนี้บางคนก็บอกว่าพระองค์เป็นยอห์นบัพติสต์กลับชาติมาเกิดใหม่มั่งล่ะทั้งที่จริงๆอยู่ในยุคเดียวกันเนาะ แต่ว่าพอยอห์นบัพติสต์ถูกตัดหัวไปแล้วอยู่ดีพระเยซูเจ้าปรากฏมีชื่อเสียงเรียงนามขึ้นมาก็เลยคิดว่ากลับชาติมาเกิดนะบางคนก็บอกเอลียากลับชาติมาเกิดมั่งล่ะบางคนก็บอกเยเรมีหรือว่าต้องเป็นประกาศกองค์ใดองค์หนึ่งแน่ๆจริงๆก็เป็นความคิดของคนนอกที่เขาก็ยกย่องพระเยซูเจ้านะว่าพระเยซูเจ้าต้องเป็นประกาศกองค์สำคัญองค์ใดองค์หนึ่งที่กลับชาติมาเกิดใหม่พูดง่ายๆนะครับแต่คำถามที่สองสำคัญกว่าครับพี่น้อง คำถามที่สองเป็นคำถามที่พระองค์ต้องการถามเราแต่ละคนด้วยไม่ใช่แค่บรรดาศิษย์เท่านั้นนะครับพระองค์ถามว่าท่านล่ะคิดว่าเราเป็นใคร ท่านนี่ไม่ใช่แค่บรรดาศิษย์นะท่านคือเราแต่ละคนเนี่ยคิดว่าพระองค์เป็นใครสำหรับเรากันนะครับ ซีโมนเปโตรนะครับชาวประมงจากกาลิลีแน่นะครับเราก็รู้จักชื่อเสียงเรียงนามของท่านแน่นอนผู้ที่บางครั้งจะเรียกว่าใจร้อนก็ได้ว่าอู้วามก็มีแถมต่อมายังปฏิเสธพระเยซูเจ้าอาจารย์ของท่านเนี่ยถึง3ครั้งด้วยกันก่อนไก่ขันจำได้ไหมครับ แต่วันนี้พระวรสารวันนี้จริงๆเกิดก่อนเหตุการณ์ที่พระเยซูเจ้าจะถูกจับนะ แต่ว่าวันนี้เปโตรคนนี้เองได้ลุกขึ้นอย่างห้าวหาญและก็ตอบคำถามแทนบรรดาอัครสาวกบอกว่าพระองค์คือพระคริสตเจ้าบุตรพระเจ้าผู้ทรงชีวิต คำตอบนี้เองนะครับพี่น้องเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทีเดียวพระเยซูเจ้าทรงเห็นว่าศิลาเนี้ย แห่งความเชื่อที่มั่นคงในตัวของเปโตรเนี่ย เดิมชื่อว่า ซีโมนพระองค์เปลี่ยนชื่อให้เป็นเคฟาสหรือเปโตรหรือแปลว่าศิลานั่นเองและพระองค์ก็ประกาศว่าท่านคือศิลาท่านคือเคฟาสท่านคือเปโตรบนศิลานี้นะเราจะตั้งพระศาสนจักรของเรา โอ้โหพระองค์ไม่ได้เลือกเปโตรเพราะว่าท่านดีพร้อมสมบูรณ์แบบนะครับพี่น้องแต่ว่าพระองค์ทรงเลือกท่านเพราะความเชื่อที่ท่านมีต่อพระองค์แถมยังเป็นความเชื่อที่ได้รับมาจากพระเป็นเจ้าอีกด้วยจริงๆเมื่อวันเสาร์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเองนะครับพ่อได้มีโอกาสไปร่วมประชุมพลมารีในเปรซิเดียมมารดาพระสถานที่พ่อเป็นจิตาธิการจริงๆก็เพิ่งเข้ารับหน้าที่จิตาธิการของเปรซิเดียมนี้นะครับ ก็มีการเลือก ประธาน เปรซิเดียมท่านใหม่ ท่านที่ได้รับเลือกใหม่ก็โอ้โหก็คงกังวลก็คงโอ้ เซอร์ไพรส์ว่าเอ๊ะฉันถูกเลือกเนาะแล้วก็บอกว่าโอ้ตัวเองไม่เหมาะสมเลยเพราะก็ หยิบยกคำพูดของคุณพ่อธีรพลคุณพ่ออ้วนนะครับอธิการบดีวิทยาลัยแสงธรรมขออนุญาตเอ่ยนามเนี่ยในสมัยที่พ่ออยู่ปี 5พ่อก็เดิน หลังอาหารค่ำเนี่ยเดินรอบบ้านเณรนะก็จะออกกำลังกายเดินคุยกับเพื่อนอีกท่านหนึ่งเพื่อน brother อีกท่านหนึ่ง ก็บอกว่าโอ้เราก็ใกล้จะได้รับแต่งตั้งเป็นผู้อ่านพระคัมภีร์ละเดี๋ยวพอปี5ผู้อ่านพระคัมภีร์ปี6ผู้ช่วยพิธีกรรมปี7สังฆานุกรพอจบปุ๊บได้บวชพระสงฆ์แล้วนะครับวงเล็บนะเวลานั้นว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดซึ่งก็โอเคพ่อผ่านมาแล้วนะครับ ตอนนั้นเราก็กังวลว่าเอ๊ะเรายังไม่พร้อมเลยเรายังกลัวเลยนะครับ แล้วก็ ท่านที่ได้รับเลือกเป็นประธานพลมารีท่านเนี่ยประธานเปรซิเดียมท่านเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านไม่พร้อมเลยท่านโอ้ไม่เหมาะสมอย่างนู้นอย่างนี้นะครับพ่อก็เลยหยิบยกคำพูดอยู่ดีๆคุณพ่ออ้วนคุณพ่อธีรพลเดินมาจากไหนพ่อไม่เห็นเลยอยู่ดีๆเดินมา มีท่านบอกว่าอุ้ยเหมือนเอมมาอุสเลยที่บรรดาศิษย์2คนเดินแล้วมีพระเยซูเจ้าปรากฏองค์มา <laughs> พ่อก็เลยใช่อาจจะเหมือนกันจริงๆนะครับ พี่น้อง พ่ออ้วนถามพ่อบอกว่าคุยอะไรกันนี่เหมือนพระเยซูเจ้าที่ถามเลย <laughs> คุยอะไรกัน ก็บอกว่าเนี่ยเราคุยว่าโอ้เราใกล้จะรับแต่งตั้งแล้วใกล้จะบวชเข้ามาทุกทีแล้วยังรู้สึกว่าไม่พร้อมเลยคุณพ่ออ้วนตอบพ่อว่ายังไงรู้ไหมครับพี่น้องพ่ออ้วนบอกว่า อ๋อถ้ารอให้พร้อมเนี่ยจะไม่มีใครได้เป็นพระสงฆ์เลยไม่มีใครได้บวชเป็นพระสงฆ์เลยแม้แต่คนเดียว เพราะว่าทุกคนไม่ใช่ว่าพร้อมสมบูรณ์แบบถึงจะได้บวชเป็นพระสงฆ์หรือว่าทำหน้าที่ต่างๆนะครับพี่น้องแต่ว่าเราต้องพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองพร้อมที่จะก้าวหน้าไปกับพระเป็นเจ้าและพร้อมที่จะ ก้าวหน้าไปในความเชื่อในพระองค์ต่างหากครับพี่น้องนี่แหละ นักบุญเปโตรก็เป็นแบบอย่างให้กับเราในเรื่องนี้อย่างดีเลยที่พระเยซูเจ้าเลือกท่านให้เป็นหัวหน้าอัครสาวกจนมาถึงทุกวันนี้ก็คือตำแหน่งสมเด็จพระสันตะปาปานั่นเองครับพี่น้อง แล้วความเชื่อเนี่ยที่ท่านมีเนี่ยช่วยท่านยังไงต่อไปนะครับในบทอ่านที่1จากหนังสือกิจการอัครสาวกที่พี่น้องจะได้รับฟังในวันอาทิตย์นี้นะครับฉายภาพให้เราเห็นว่าท่านบุญเปโตรเนี่ยถูกจองจำอยู่ในคุกมืด ถูกคุกเดี่ยวคุกมืดเลยถูกล่ามโซ่ด้วยโซ่2เส้นอีกต่างหากก็คือแบบหูแน่นหนามาก มีทหารยามเฝ้าแน่นหนารอวันถูกประหาร ถ้าเป็นความคิดของคนทั่วไปก็คงว่าจบแล้วหมดแล้วไม่ใช่ happy ending แล้ว sad ending จบแล้วไม่รอดแล้วแน่ๆนะครับถูกจองจำเตรียมรอประหารแล้วเนี่ย แต่เวลานั้นครับพี่น้องบรรดาคริสตชนยุคแรกเริ่มเฝ้าภาวนาขอพระเจ้าช่วยท่านบุญเปโตรแล้วก็อัศจรรย์ก็เกิดขึ้นครับพี่น้อง ทูตสวรรค์มาปลดปล่อยท่านเนี่ยจากพันธนาการทั้งหลายและก็ช่วยท่านให้หนีรอดออกไปได้ เรื่องนี้สอนอะไรเราครับพี่น้องเราอาจจะพ่อไม่ได้ถูกขังคุกอยู่เกี่ยวอะไรกับเรา สอนเราว่าชีวิตของนักบุญเปโตรเนี่ยพิสูจน์ให้เราเห็นเลยครับว่าความเชื่อที่ท่านมีต่อพระคริสตเจ้าไม่ได้เป็นแค่คำพูดลอยๆเท่านั้นนะครับพี่น้องแต่ว่าท่านกล้ายืนหยัด กล้าเผชิญความท้าทายที่สุดก็ได้รับความช่วยเหลือจากพระเป็นเจ้าในที่สุด จริงพอเวลาถูกขังคุกเนี่ยเรื่องราวของการถูกขังคุกพ่อก็นึกถึงนักบุญหลายท่านนะครับแต่ว่าท่านหนึ่งที่ปรากฏขึ้นมาในความคิดของพ่อเวลานี้เลยนะก็คือคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุงพี่น้องอาจจะบอกว่าอ้าวพ่อนิโคลัสไม่เห็นมีทูตสวรรค์มาช่วยให้ออกจากคุกได้เลย แต่ว่า ความเชื่อของคุณพ่อบุญเกิดได้ช่วยให้ท่าน หลุดพ้นจากพันธนาการ ไปรับบำเหน็จรางวัลและอิสระเสรีในความรักของพระเป็นเจ้าในสวรรค์แล้วในที่สุดนั่นเองครับพี่น้อง ถ้าจะบอกว่าเปโตรคือศิลา ที่เป็นรากฐานนะครับเปาโลก็เปรียบเสมือนไฟที่ลุกโชนเพื่อการประกาศข่าวดีครับพี่น้องนี่ถ้าเปรียบเทียบกันนะครับ แต่จะบอกว่าชีวิตของทั้งสองท่านเนี่ยเรียกว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว เดิมท่านบุญเปาโลเนี่ยเป็นฟาริสีที่เคร่งครัดนะครับแถมยังคอยไล่ล่าเบียดเบียนคริสตชนอย่างเหี้ยมโหดด้วย แต่ว่าการได้พบพระคริสตเจ้าระหว่างทางที่ท่านกำลังควบม้าไป จัดการคริสตชนเนี่ย ท่านได้พบกับพระคริสตเจ้าผู้ทรงกลับคืนพระชนมชีพระหว่างทางไปยังเมืองดามัสกัสเนี่ยนะครับ เหตุการณ์นั้นแหละเปลี่ยนชีวิตของท่านไปตลอดกาลเลยก็ว่าได้ครับ ในบทอ่านที่2นะครับท่านได้เขียนจดหมายถึงทิโมธีศิษย์เอกอีกคนหนึ่งของท่านนะครับเป็นเหมือนคำสั่งเสียสุดท้ายของท่านนี่แหละซึ่งท่านก็พูดด้วยความภาคภูมิใจจริงๆครับพี่น้องว่าข้าพเจ้าต่อสู้มาอย่างดีแล้วข้าพเจ้าวิ่งมาถึงเส้นชัยแล้ว อีกตอนหนึ่งด้วยอีกตอนหนึ่งต่อจากเนี่ยแหละ จดหมายถึงทิโมธีฉบับที่2เนี่ยนะครับ อีกตอนหนึ่ง เป็นประโยคที่พ่อเองเลือกมาใช้เป็นคติพจน์ในชีวิตสงฆ์ของพ่อเนี่ยนะครับนั่นก็คือมีแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่เคียงข้างและประทานกำลังแก่ข้าพเจ้า เพื่อการประกาศข่าวดีจะได้สำเร็จไปโดยทางข้าพเจ้าและคนต่างชาติทั้งหลายจะได้ฟังข่าวดีนั้นครับ ฉะนั้นชีวิตของท่านบุญเปาโลนะครับก็คือการต่อสู้จริงๆครับพี่น้องท่านออกเดินทางไปทั่วจักรวรรดิโรมันเลยเจอทั้งเหตุการณ์เรือแตกถูกโบยตีถูกขว้างด้วยหินถูกคนชาติเดียวกันทรยศถูกคนต่างชาติดูหมิ่นสารพัดความยากลำบากที่มันเกินกว่าเราแต่ละคนด้วยซ้ำนะครับพี่น้องแต่สิ่งที่ทำให้ท่านยังคงยืนหยัดมั่นคงในความเชื่ออยู่ได้นั่นก็คือพลังจากพระคริสตเจ้านั่นเองครับพระองค์ยังทรงประทับอยู่เคียงข้างพระองค์ท่านจึงยอมให้ชีวิตของท่านเองเนี่ยเป็นเครื่องมือของพระเป็นเจ้าแล้วก็เป็นกระบอกเสียงนำข่าวดีเรื่องความรอดไปสู่คนนับล้านอีกด้วย ดังนั้นจากผู้เบียดเบียนคนอื่นผู้เบียดเบียนคริสตชนกลับกลายมาเป็นอัครสาวกแห่งนานาชาติหรือว่าอัครสาวกของคนต่างชาตินั่นเองครับพี่น้อง พี่น้องที่รักครับโอกาสที่เรามาสมโภชนบุญเปโตรและเปาโลในวันนี้เนี่ยนะครับ พ่อก็อยากจะฝากข้อคิดเป็นการบ้านเป็นกำลังใจให้การดำเนินชีวิตแก่พี่น้อง3ข้อด้วยกันครับ ข้อแรกนะครับตอบคำถามของพระเยซูเจ้าด้วยชีวิตของเราครับคำถามอะไรครับพี่น้อง ที่พ่อเกริ่นมาตอนเริ่มบทเทศเลยอยู่ในพระสารวันนี้เพราะว่าพระเยซูเจ้ายังคงถามเราอยู่ทุกวันนะครับพี่น้องว่าพระองค์เนี่ยเป็นใครสำหรับเรา ให้เราได้ตอบคำถามนี้ไม่ใช่แค่ด้วยคำพูดด้วยนะครับพี่น้องแต่ด้วยการกระทำของเราเพราะนั่นจะเป็นการประกาศว่าพระองค์คือพระคริสตเจ้าผ่านทางชีวิตของเราอย่างแท้จริงครับ ข้อ2นะครับอย่ากลัวที่จะเป็นคริสตชนคนของพระคริสต์ในโลกทุกวันนี้นะครับเพราะว่าชีวิตของท่านบุญเปโตรและก็เปาโลเนี่ยสอนเราทุกคนครับว่าการติดตามพระคริสตเจ้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆครับเราอาจจะถูกเข้าใจผิด ถูกปฏิเสธหรือว่าเจอสารพัดความยากลำบากเนี่ยแต่ขอให้เราได้มั่นใจครับว่ามีแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่เคียงข้างและประทานกำลังแก่เราเสมอครับ และข้อ3นะครับขอให้เราเป็นทั้งศิลาและก็ไฟในพื้นที่ของเราครับ เราทุกคนสามารถที่จะเป็นศิลาค้ำยันความเชื่อได้ด้วยการเป็นเสาหลักความรักในครอบครัวก็ดีหรือว่าซื่อสัตย์ ต่อหน้าที่การงานของเราก็ดี ขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะเป็นเปลวไฟประกาศข่าวดีได้ด้วยการแบ่งปันความสุขทำสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ละวันด้วยความรักครับหรือแม้แต่ชวนเพื่อนมาวัด เพื่อประกาศข่าวดีในที่ที่เราอาศัยอยู่ด้วยซ้ำนะครับก็เป็นไปได้ก็เป็นสิ่งที่เราควรทำได้ด้วยเช่นกัน ขอธนบุญเปโตรและเปาโลสองเสาหลักพระศาสนจักรได้โปรดภาวนาเพื่อเรานะครับให้มีความเชื่อที่มุ่งมั่นมั่นคงดุจดังศิลาและมีความร้อนรนที่จะประกาศพระคริสตเจ้าด้วยชีวิตของเราดุจดังเปลวไฟที่ไม่เคยมอดดับครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านเสมอครับ และชวนพี่น้องนะครับเขียนพระวาจาวลีที่ประทับใจ จาก3บทอ่านในวันนี้นะครับ ลงมาวลีไหนที่ประทับใจเขียนลงมาแบ่งปันเสริมสร้างความเชื่อความศรัทธาด้วยกันในชุมชนออนไลน์คริสต์สร้างสรรค์นะครับหรือว่าจะแบ่งปันข้อคิดที่ได้รับจากการไตร่ตรองพระวาจาในวันนี้ด้วยกันมานะครับ ในโอกาสสมโภชธนบุญเปโตรและเปาโลในวันนี้นะครับแล้วก็พบกับคริสต์ถึงคุณพลังคริสต์เพิ่มพลังคุณเป็นประจำแบบนี้นะครับทุกวันศุกร์ 2 ทุ่มนะครับผ่านทาง Facebook และ YouTube คริสต์สร้างสรรค์ครับ เดี๋ยวจบ intro นี้เรามาคุยกับในคอมเมนต์เท่าที่มีอยู่ตอนนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับ นี่นะครับโอ้ยินดีกับทุกท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดด้วยกันนะครับเดี๋ยวทักทายนิดนึง อันดับแรกเลยขายของก่อนพี่น้องร่วมสมัครสมาชิกนะครับเพื่อร่วมสนับสนุนทีมทุกคนของคริสต์สร้างสรรค์ให้มีกำลังใจในการผลิตสื่อทันสมัยได้เพื่อการประกาศข่าวดีนะครับเพราะเราก็มีต้นทุนในการดำเนินงานหลายอย่างด้วยนะครับก็พี่น้องสามารถสมัครสมาชิกด้วยกันทั้งทาง Facebook หรือว่า YouTube ได้ตาม กำลังหรือว่า ความ ศรัทธาที่พี่น้องจะมอบให้เราได้นะครับรวมไปถึงหรือว่าจะกดส่งดาวเพื่อร่วมสนับสนุนได้เช่นกันนะครับผ่านทางคอมเมนต์ใน Facebook นะครับคุณพัฒนาลีบอกทำไมวันนี้มาไวจังนะครับเพราะว่าพ่อมีภารกิจตอนกลางคืนก็เลยมา แล้วก็ยินดีด้วยกับคุณพัฒนาลีที่มาเจอกันแบบสดๆนะครับท่านใดที่ฟังพ่อตอนนี้แล้วอุ้ยเสียดายจังเลยไม่ได้มาเจอสดก็พิมพ์คอมเมนต์มาทักทายกันได้เดี๋ยวพ่อมาตอบคอมเมนต์กันย้อนหลังได้นะครับไม่ต้องน้อยใจสวัสดีครูไก่นะครับสวัสดีคุณชิงชิงนี่เวลาไหนมาตลอดจริงๆ พี่ตุ๊สวัสดีนะครับนี่เพราะความรักของพระเจ้าที่มีแก่เราทุกคนสวัสดีบราเดอร์เสือมากมายท่านคือศิลานะครับท่านไหนครับ ธนบุญเปโตร นะ <laughs> แล้วก็เราด้วยบราเดอร์เสือก็เป็นศิลาได้นะครับพี่น้องเป็นศิลาได้ พี่ตู้บอกว่าเพราะพระเยซูเจ้าเป็นทุกอย่างสำหรับลูกนะครับ บรเดอร์เสือก็บอกว่าพระองค์คือพระคริสตเจ้าพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงชีวิตนี่นะครับคุณดีได้ไร้เป็นก็มาเจอกันตลอดสวัสดีนะครับ หมอฟ้าสวัสดีครับมีความเชื่อและกล้ายืนหยัดนะครับพี่ปราณีสวัสดีนะครับสวัสดีครับ นบุญเปโตรและเปาโลช่วยวิงวอนเทินนะครับความเชื่อที่มั่นคงไม่ทำให้เรากลัวภยันตรายใดๆแล้วก็สวัสดีคุณติ๊กนะครับสวัสดีพี่น้องที่ไลฟ์สดอยู่แล้วก็ติดตามย้อนหลังด้วยนะครับและแน่นอนนะครับพี่น้องวันนี้ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ที่มาเชิญชวนพี่น้องได้ร่วมกันนะครับในการที่จะ เดี๋ยวนี้ลงแป๊บนึง <laughs> ในการที่จะ ติดตามข่าวสารต่างๆของ พระศาสนจักรคาทอลิกในประเทศไทยเลยนะครับเริ่มจากนี่เลยครับวันพรุ่งนี้ครับพี่น้องวันพรุ่งนี้จะมีนะครับ เอานี้ดีกว่า นี่นะครับพรุ่งนี้จะมีงานบวชพระสงฆ์นะครับงานบุญแล้วนี่นะครับเชิญชวนทุกท่านได้มา ร่วม ไปร่วมงานบวชพระสงฆ์ที่สังฆมณฑลเชียงใหม่ได้นะครับก็เป็น โอกาสฉลองอาสนวิหารพระฤทัยเชียงใหม่แล้วก็พิธีบวชพระสงฆ์4ท่านนะครับจากคณะเบธาราม2ท่านจากสังฆมณฑลเชียงใหม่บเดอร์ทาวินกิตทวี1ท่านนะครับแล้วก็บเดอร์สรุดีจากคณะเยซูอิตด้วย3สังกัดเลยนะครับโดยพระคุณเจ้ายอแซฟพุทธิเลิศแห่ล้อมวันเสาร์ที่18มิถุนายน 10 นาฬิกาที่อาสนวิหารพระฤทัยเชียงใหม่นะครับพ่อก็ขอส่งแรงใจไปไม่ได้ไปร่วมงานนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้พ่อติดภารกิจที่บ้านเนนใหญ่แสงธรรมด้วยนะครับเอาล่ะร่วมแสดงความยินดีล่วงหน้ากับบราเดอร์ทั้ง4ท่านด้วยนะครับแล้วก็ขอพี่น้องช่วยกันภาวนาเพื่อกระแสเรียกของว่าที่พระสงฆ์ใหม่ทั้ง4ท่านในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ วันเสาร์หน้าครับเสาร์อาทิตย์หน้า 5-6 กรกฎาคมนะครับแผนกวิถีชุมชนวัดอัครสังฆมณฑลกรุงเทพเชิญพี่น้องทุกท่านเลยนะครับร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรวิถีชุมชนวัดครับไม่ใช่แค่ผู้ที่ทำงานวิถีชุมชนวัดอย่างเดียวนะครับพี่น้องสัตบุรุษ แจ้งคุณพ่อเจ้าอาวาสแล้วก็ส่งรายชื่อมาได้เลยนะครับที่คุณบุญหลายบุญทาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอนี้นะครับเราจะจัดงานกันที่บ้านผู้หวานครับในหัวข้อชีวิตคริสตชนคือการเดินทางมีความหวังเป็นเพื่อนเดินทางซึ่งนำเราไปสู่เป้าหมายก็คือการพบกับพระเยซูเจ้านั่นเองครับ พ่อเองก็จะไปเป็นพิธีกรนะครับแล้วก็ร่วมอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องด้วยถ้าพี่น้องท่านใด สะดวกไปพบเจอกันไปร่วม รับฟังการแบ่งปันดีๆนะครับจากคุณพ่อวิมานใจแล้วก็ ทีมงานจากอัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสงนะครับก็ยินดีนะครับเชิญชวนพี่น้องไปร่วมกันครับ ในวันอาทิตย์ที่6กรกฎาคมนะครับเวลา 10:30 น.เชิญพี่น้องร่วมฉลองวัดนักบุญโทมัสไควนัสนะครับร่วมกับคุณพ่อฉลอง25ปีชีวิตสงฆ์ทั้ง4ท่านเลยนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับอีกวันอาทิตย์หนึ่งครับฉลองวัดแม่พระกุหลาบทิพย์นะครับวันอาทิตย์ที่13กรกฎาคม 17 น.โดยพระคุณเจ้าวีระอาภรณ์รัตน์นะครับแล้วก็ต่อไปครับอาทิตย์ที่20กรกฎาคมเวลา 10 น.ฉลองวัดนักบุญหลุยส์มารีเดอมงฟอร์ตบางแคโดยพระคุณเจ้าวีระอาภรณ์รัตน์เช่นกันร่วมกับคุณพ่อ4ท่านฉลอง25ปีชีวิตสงฆ์นะครับแล้วก็วันเสาร์ปลายเดือนนะครับเสาร์ที่26กรกฎาคมครับเชิญพี่น้องร่วมพิธีบวชเป็นพระสงฆ์ของบราเดอร์สังฆนุกรยอนภัสกรแซ่ซีหรือว่าบราเดอร์จแลนะครับปีที่แล้วมาฝึกงานที่วัดเซนหลุยนั่นเอง ร่วมนะครับพิธีบวชเป็นพระสงฆ์ ของบราเดอร์นะครับวันเสาร์ที่26กรกฎาคมเวลา 10 น.ที่อาสนวิหารนบุญอันนาจังหวัดนครสวรรค์โดยพระคุณเจ้าธวัชสิงสาเป็นประธานครับแล้วก็ต่อเนื่องไปเลยครับวันอาทิตย์ที่27กรกฎาคมนะครับร่วมมิสซาแรกของคุณพ่อจแลภาสกรแซ่ซีเนี่ยที่วัดบ้านเกิดของคุณพ่อนะครับวันอาทิตย์ที่27กรกฎาคมเวลา 10:30 น.ณ วัดแม่พระปฏิสนธินิรมนบ้านแม่พืชอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรครับ นะครับ แล้วก็วันเดียวกันครับวันอาทิตย์ที่27กรกฎาคม 10:30 น.เหมือนกันเลยครับเชิญฉลองวัดนักบุญอันนาท่าจีนนะครับโดยพระคุณเจ้าวีระอาภรณ์รัตน์ครับ แล้วก็วันจันทร์ที่28กรกฎาคมนะครับเชิญร่วมฉลองวัดพระบิดาเจ้าทิพวรรณนะครับมิสซาเวลา 10 น.โดยพระคุณเจ้าวีระอาภรณ์รัตน์เช่นกันนะครับแล้วก็นี่เลยครับพี่น้องเริ่มขึ้นแล้วนะครับกับซีรีส์ใหม่ของ Chris on Tour ครับ นี่ Chris on Tour ช่องเหลืองนะครับ YouTube Chris on Tour พี่น้องอย่าลืมกดติดตามนะครับเราเริ่มซีรีส์ใหม่แล้วหลังจากที่ไปเที่ยวเกาหลีด้วยกันมา7ตอน7 EP เต็มอิ่มนะครับในซีรีส์เกาหลีตอนนี้เราเริ่มซีรีส์ใหม่เรียกว่า The Jubilee The Series นะครับนี่ Brother Lucky เป็นคนตั้งชื่อนี้นะครับ <laughs> Chris on Tour Jubilee The Series นะครับเริ่มต้นไป เที่ยววัดแสวงบุญในเขตอัครสังฆมณฑลกรุงเทพด้วยกันนะครับเริ่มไปเรียบร้อยแล้วที่วัดนักบุญยอแซฟอยุธยานะครับเมื่อวันจันทร์ที่23จันทร์23มิถุนายนที่ผ่านมานะครับส่วนวันจันทร์นี้พักก่อนนะครับเราจะมาจันทร์เว้นจันทร์นะครับ อีกวันจันทร์ที่7กรกฎาคมนะครับพี่น้องไปเจอกันกับวัดเรื่องราวของอาสนวิหารอัสสัมชัญนะครับคุณพ่อเจ้าอาวาส คุณพ่ออดิศักดิ์สวมแสงสวงก็ให้เกียรติมา โอ้แนะนำสถานที่แนะนำเรื่องราวประวัติวัดโดยสังเขปให้กับพี่น้องได้รับฟังในโอกาสนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวชมทุกซอกทุกมุมของอาสนวิหารอัสสัมชัญกันเลยในโอกาสนี้นะครับด้านล่างมีอะไรบ้างด้านบนกระจกสีเรื่องราวต่างๆกระจกสีชั้น1ชั้น2ไม่เหมือนกันเป็นเรื่องราวอะไรพี่น้องทราบไหมนะครับมาติดตามกันได้ในคริสออนทัวร์อาสนวิหารอัสสัมชัญวันที่7กรกฎาคมนะครับแล้วก็อย่างที่พี่น้องเห็นมุมนี้เรามีนวัตกรรมใหม่ของทีมคริสสร้างสรรค์ก็คือโดรนนะครับเรามีโดรนในการถ่ายทำเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ภาพมุมที่สวยงามยิ่งขึ้นมาฝากพี่น้องด้วยนะครับและในโอกาสต่อไปนี่เราก็จะมีไปที่สักการสถานบุญราศีคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุงก็ได้ รับเกียรติจาก นี่ครับ คุณพ่อวิษณุธัญญานันท์นะครับผู้บริหารสักการสถานได้มา เล่าประวัติคุณพ่อนิโคลัสแล้วก็เรื่องราวของสักการสถานแบบเต็มอิ่มมาก EP เดียวไม่พอต้องมี2 EP เลยสำหรับสักการสถานนะครับพี่น้องติดตามให้ได้นะครับนี่มี2 EP แล้วก็ต่อไปนี่นะครับมีวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียสามเสนด้วยคุณพ่อเจ้าอาวาสคุณพ่อทวีศักดิ์กิจเจริญก็ให้เกียรติกับเราด้วยนะครับ เรื่องราวของพระโตที่จะทำให้ความเชื่อของเราช่วยเราให้รอดอย่างไรได้บ้างเดี๋ยวเราไปติดตามนะครับแล้วก็ตอนนี้สุดท้ายอยู่ที่วัดราชินีแห่งสันติสุขสุขุมวิท101นะครับอันนี้คือ1กันยายนเลยพี่น้องนับไปเนี่ยแต่ละ EP จะออกอากาศจันทร์เว้นจันทร์นะครับเรื่องราวของวัดราชินีแห่งสันติสุขสุขุมวิท101ที่พ่อนำมาโปรโมททั้งหมดนี้อยู่ใน YouTube ช่อง Chris on Tour นะครับแล้วก็พี่น้องอย่าลืมติดตามทั้ง4ช่องนะครับช่องส้มคริสสร้างสรรค์ช่องเหลืองคริสออนทัวร์ช่องน้ำเงินคริสอินไซต์แล้วก็ช่องฟ้าคริสไลฟ์ทอล์กนะครับในเครือข่ายคริสสร้างสรรค์เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา ทั้ง12คนในทีมคริสสร้างสรรค์นะครับ เอาล่ะ นี่ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามไลฟ์สดวันนี้นะครับกลับมาเจอกันกับคริสถึงคุณพลังคริสเพิ่มพลังคุณทุกวันศุกร์ 2 ทุ่มนะครับผ่านทาง Facebook และ YouTube คริสสร้างสรรค์ครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ